สวัสดีค่ะนักเรียนคะสวัสดีค่ะพบกับคุณครูยลฤดีอีกแล้วนะคะ เป็นรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ ที่เราจะต้องเจอกัน ดังนั้นในสัปดาห์นี้นักเรียนจะได้พบกับเรื่องของการบวก สัปดาห์ที่แล้วเราบวกไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการบวกจำนวนที่ไม่มีตัวทดค่ะ แต่ในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการบวกจำนวนไม่เกิน 100,000 แต่ในครั้งนี้เราจะเป็นเรื่องของการบวกที่มี ตัวทดไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนดูเรื่องที่1นะคะ การบวกแบบมีตัวทดค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ มีตัวอย่างคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดู 2 ตัวอย่างด้วยกัน ตัวอย่างแรกนะคะ จำนวน 65,701 บวกด้วยจำนวน 28,659 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำนะคะ นักเรียนต้องเขียนแสดงวิธีทำแล้วขีดเส้นใต้เหมือนครั้งที่แล้วนะคะทำงานทุกครั้งต้องเรียบร้อยนะคะ นักเรียนค่ะ ดังนั้นตอนนี้นักเรียนเข้าสู่การเขียนตัวเลขตัวตั้งก่อนนะคะ ตัวตั้งคือ 65,701 บวกด้วย จำนวน 28,659 มาดูกันนะคะ อย่าลืมนะคะสำคัญที่สุดคือเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ เช่นเดิมนะคะ คุณครูจะย้ำบ่อยๆในเรื่องของเครื่องหมายคณิตศาสตร์นะคะ คือเครื่องหมายคอมมานะคะ เมื่อเด็กๆเขียนตัวเลขแล้วดูตัวเลขให้ห่างกันเล็กน้อยค่ะ เขียนตัวเลขให้ตรงหลักนะคะ ไม่ต้องเขียนชิดกันนะคะ นักเรียนคะ เมื่อตัวบวกเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้1เส้นค่ะ หลังจากนั้นการบวกนะคะ เราจะบวกจากด้านขวาไปซ้ายนะคะ คือบวกจากหลักหน่วยไปหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นนะคะ เช่น 1บวก9เท่ากับ10 ใส่0ทดไว้1ทดไว้ในหลัก10นะคะ ในหลักถัดไป ต่อไปนะคะ เราจะบวกหลัก10ค่ะ0บวก5เท่ากับ5 5บวกอีก1ตัวทดเท่ากับ6ค่ะ หลังจากนั้นบวกหลักร้อยนะคะ7บวก6เท่ากับ13 เด็กๆใส่3แล้วทดไว้1ในหลักพันค่ะ คราวนี้5บวก8เป็น13 13บวกอีก1ตัวทดเป็น14 ใส่4ทดไว้1ค่ะ ไปต่อนะคะ6บวก2เท่ากับ8 8บวกอีก1ตัวทดเท่ากับ9ค่ะ ใส่เครื่องหมายคอมมาให้เรียบร้อยค่ะ ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ ในช่วงของคำตอบนะคะ แล้วใส่เครื่องหมายคอมมาให้เรียบร้อย สุดท้ายนะคะ คือการตอบค่ะ ในคำตอบตรงนี้เด็กๆต้องเขียนเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ในคำตอบด้วยนะคะ แล้วก็เติมตัวเลขเป็นเลขไทยค่ะ ไปดูต่อนะคะ อย่างที่2คุณครูจะให้เด็กๆนั้น ลองคิดก่อนเหมือนตัวอย่างที่คราวที่ผ่านมานะคะ เด็กๆจะได้คุณครูจะให้เวลา 10 วินาทีในการที่เด็กๆจะได้ลองทำดูนะคะ ในตัวอย่างที่ 2 นี้นะคะ เช่นเดิมค่ะ มีตัวอย่างให้เด็กๆดูเหมือนเดิมนะคะ หลักหมื่นการบวกจำนวน ไม่เกิน 100,000 นะคะ ยกตัวอย่างข้อตัวอย่างที่ 2 นะคะ 39,468 บวกด้วย จำนวนที่ 2 นะคะ 57,659 จะได้คำตอบเท่าใดนะคะ คุณครูให้เวลานักเรียน 10 วินาทีค่ะ เชิญค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอทำได้ไหมเอ่ย เด็กๆลองคิดดูดีๆนะคะ บวกตัวเลขแล้วก็อย่าลืมทดไว้ในหลักถัดไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ มาดูไปด้วยกันนะคะว่านักเรียนจะได้คำตอบตรงกับของคุณครูหรือเปล่านะคะ เริ่มนะคะ เขียนคำว่าวิธีทำค่ะ ขีดเส้นใต้ ตั้งตัวเลข ตั้งตัวตั้งก่อนนะคะ 39,468 บวกด้วย 57,659 ค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราจะบวกจากขวาไปซ้ายนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นนะคะ เอาเริ่มแล้วนะคะ 8 บวก 9 เป็น 17 ใส่ 7 ทดไว้ 1 ค่ะ 6 บวก 5 เท่ากับ 11 11 บวก 1 เท่ากับ 12 ใส่ 2 ทดไว้ 1 ค่ะ 4 บวก 6 เท่ากับ 10 บวกอีก 1 ตัวทดเป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ 9 บวก 7 เป็น 16 16 บวก 1 ตัวทดเป็น 17 ใส่ 7 ทดไว้ 1 ค่ะ 3 บวก 5 เท่ากับ 8 8 บวก 1 ตัวทด เป็น 9 ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาค่ะ ตรงคำตอบขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ อย่าลืมทำงานให้เรียบร้อยทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนเขียนคำตอบค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ 97,127 ค่ะ เด็กๆได้เหมือนคุณครูไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเด็กๆลองทำก่อนนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆทำนะคะ มีงานให้เด็กๆทำในใบงานที่คุณครูแนบไปในกำหนดการเรียนในสัปดาห์ที่ 4 นะคะ มีจำนวนทั้งหมด 8 ข้อด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ เขียนตัวเลขให้ห่างกันเล็กน้อย นะคะ ตัวเลขต้องตรงหลักต้องตรงกันเสมอ อย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องดูให้เรียบร้อยตรวจเช็คความเรียบร้อยของเด็กๆนะคะ เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้เราพบกันแค่นี้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานอย่างเป็นอย่างดี พบกันตอนเปิดเทอมนะคะ ส่วนงานที่หนูทำแล้วไม่ต้องห่วงค่ะ เอามาให้ครูตรวจในช่วงเปิดเทอมนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยค่ะ โอเค
กด stop ไปบัดนี้โอเค
บ่ กดบ่เป็น
บ่แม่นว่าโอเค